หริตวานเมตังสเมตาภทัน ตุ สักเคกเม เน เคเต ภูมาจยันตุเทวะทโวเมสุนัน ตุ ธรรมสวนกาโล อายัมพทัน ตา เจริญพร เออมา พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังพระสัมมาสัมพุทธเจ้าญาติโยมซึ่งเป็นเจ้าของสถานประกอบพิธีเป็นมหามงคลขันบายสีเปิดทรัพย์บายสีเทพบายสีพรหมมีพระองค์ที่ท่านว่าทุกๆพระองค์ได้โปรดแก่สาธุชนทั้งหลายที่ได้มาร่วมประกอบพิธีเป็นมหามงคลในวันนี้ดอกไม้เครื่องหอมโปรยรับแม่ธรณีตลอดจนทุกๆพระองค์ณสถานที่ตรงนี้ขอพระรังบารมีแห่งบุญขอพระรังบารมีแห่งทวยเทพเทวา ได้โปรด สิทธิทรัพย์ประสิทธิเม ให้แก่สาธุชนทั้งหลายขอให้พระบารมีทุกๆพระองค์ได้โปรดมาเกื้อหนุนมาอุ้มชูมาดูแล มารักษาในหน้าที่การงานขอพระบารมีต่อภูมิสถานเจ้าที่ณตรงนี้ทวยเทพเทวาทุกๆพระองค์ถ้าท่านเสด็จยังมาไม่ถึงได้โปรดรับรู้รับทราบในการประสิทธิ์ขอพรในการเจริญพระพุทธมนต์ชัยมงคลคาถาเพื่อความศักดิ์สิทธิ์เพื่ออิทธิฤทธิ์คณะตลอดจนท่านสาธุชนทั้งหลายที่ได้อยู่ในบริเวณพิธีเป็นพระวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์ดังคำพูดของข้าพเจ้าณสถานที่ตรงนี้ภพใดภูมิใดก็ตามเหล่านาคนาคาทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นลูกเป็นหลานของบารมีเจ้าปู่ท่านเจ้าภาพเจ้าศรัทธา ได้จัดเครื่องถักเครื่องสักการะเพื่อเป็นมหามงคลแก่ลูกแก่หลาน แล้วก็จะมีคณะนางรำรำถวายเพื่อเป็นพระบารมีต่อสถานที่ ได้โปรดท่านทั้งหลายมาประกอบพิธีมหามงคลในวันนี้ ขอสิ่งดีสิ่งงามขอรายงาน เพื่อขอพระพรอันประเสริฐ พอได้โปรดเมตตาประทานให้แก่ลูกแก่หลานสมบัตินาคราชชิ้นใดก็ตาม ได้โปรดเปิดท้องพระคลัง เปิดวังบาดาล เปิดหูเปิดตาณเวลานี้ ณเดี๋ยวนี้ ณวินาทีนี้ก็ข้าเทินสาธุชัยบารมีเด้อ